เมรีฟาร์มสวัสดีจ้า ทุกคนจ้ามาส่งที่หนองบัวลำพูนะคะ เรียบร้อยค่ะ มาสองคันรถค่ะ มาสองคันรถนะคะสิบแปดอ่าสิบเจ็ดตัว ไปจริงส่งจริงจ้า ว่าต้องโอนเงินมาจำจากบาท อันนี้ลูก อันนี้ลูกผสมบามันค่ะ อันนี้ลูกผสมบรามันนะคะ ก็จะ ก็จะค้ากันมาแบบนี้ค่ะทุกคน ตัวสวยตัวไม่สวยมาค้ากันอย่างนี้เลยจ้ะ
เวลาพอว่าจะออกไปฮอดคนละคนคนละเจ้าโทรหาไอ้เจ้าอันโทรหาไอ้แก้วมันบ่
จ้า ไอ้ว่าไอ้ว่าไอ้ปักหมุดมาฟาร์มแล้วว่าสั่นว่าโอ้หนูก็หอดเครื่องทางแล้วก็เลยว่าหนูก็เลยฝ่าโทรบอกพ่อนะ บ่เป็นหยังจ้าบ่เป็นหยัง เมรีฟาร์มค่ะสิบเจ็ดตัวที่แรก ถ้าสิบห้าตัวนี่มันสิมาเที่ยวเดียวได้อยู่พี่น้องแต่ว่าอันนี้มันสิบมันสิบเจ็ดตัวก็เลยมาสองคันรถนะจ๊ะก็ไม่เป็นไรนะคะก็หน้าวัวก็จะเป็นแบบนี้เลย หน้าวัวก็จะเหมือนในคลิปเลยนะ
โอ้ลูกยางไงบ่นี่เหรอ โอ้ยว่ามันอัน
ขันใหญ่ราคากับบ่ได้เด้ค่ะจังซี่นี่ขาซื้อยากที่ใดต้นน้อยๆจังซี่ก็ได้ เพราะว่าหยังที่ลูกผสมบามันน่ะมันหาซื้อยากคนบ่อยากขายคนบ่อยากแยก
แมนแมน
ผู้ใดเขาผู้ใดเขาก็อยากได้ตัวใหญ่แล้วค่อยขายขายตัวละสองสามหมื่น
ครับผมครับผม
อืม
อืมจังสันจังสันเนาะนี่เนาะอ่า
แมนค่ะแมน
บ่แม่นบามันบ่แม่นอันเล่นบ่
นี่ค่ะชาโลเล่นี่
มัน
อันนี้ชาโลเล่
อ่านี่ได้นี่ก็เรียกนี่
อันนี้ลูกผสมชาโลเล่อันนี้ลูกผสมแองกัสอันนี้ก็จะเป็นวัวไทยแล้วอันนั้นก็จะเป็นลูกผสมบรามันค่ะ
ครับ ครับผม
หน้าตาก็จะต่างกันเหมือนตัวนี้จะตัวใหญ่กว่าแต่ตัวนี้อายุเยอะกว่า
เออแมน
อ่า
เพราะว่าตัวนี้เป็นมวยไทยเนี่ย
แมน
ตัวนี้แหม
จับได้เล่นได้ทุกตัวค่ะบ่ว่าสิเป็นงัวไทยงัวบรามันเพราะว่ามันยังเป็นเด็กน้อยอยู่มันก็บ่ได้ดื้อ
ครับผม ครับ
มัน รุ่นนี้บ่ทันได้ออกนมแม่นี่น่ะ
บ่บ่
บ่ค่ะบ่
ต้องออกมาอนุบาลขนาดเออ
บ่ต้องป้อนนมเด้อไม่ต้องให้นมเพราะว่าให้การให้นม ถ้าเขาให้บ่เป็นท้องเสีย
แมน
อ่าถ้าเราให้ไม่เป็นถ้าเราชงนมให้ไม่เป็นท้องจะเสียแต่ถามว่าให้ได้บ่ ให้เพื่อหยังถ้าย่านเพิ่นจอยเจ้าให้หัวอาหารดีกว่าอ่า เพราะว่าน้องกินหัวอาหารเป็นบ่ทุกตัว
ครับผมครับผม
จ้ะ
กินหัวอาหารเป็นบนทุก
เพราะว่าพ่อพ่อเคยป้อนแล้ว
ใช่
ป้อนนมตายจ้อย
แม่นมันมันบ่ได้ซอยหยังเด้
เออ
ให้การให้นมบ่ได้ซอยหยังถ้าเฮาให้หลายน้องอิ่มน้องก็สินอน มันบ่มีหยังให้ย่อยพอบ่มีหยังให้ย่อยปุ๊บท้องเสียเอาขี้ไหลเพราะมันเป็นน้ำได้นุ่ม
ครับผม
เออพอท้องเสียไปแล้วเมียบัดนี้บ่มีแห้งตายซ้ำ
ตายจ้อยใช่ไหม
เออ
เออแม่น้องนมบ่มีโอ้ยตายที่นี่คนละ
มันบ่แม่นนมมันบ่แม่นนมจากจากแม่งัวอ่า
ครับผม
ถ้าถ้านมจากแม่งัวน่ะมันจะดี
กินนมกินนมอะไรกินน้ำกินน้ำ
อืมอืม
โอ้ตัวนี้เป็นไง
แม่นค่ะ
ผมมาบ้านเนี่ยเนี่ย
ตัวนี้ตัวนี้เนาะเนี่ยเนาะ
คือว่าพ่อก็เพิ่งออกมาคือกันเด้อคือจอย
หนูก็อยากได้เด้
เออพ่อก็เพิ่งออกมาคือกันครับผมเอารถจอยมาก
จ้ะ
เอาหัวจ้อยมามาบำบัดย่างไง
นั่นแหละ
โอ้
ตั้งใจซื้องัวจอยจังสิเด้จ้ะ
จับลูก มันสั่ง
โอ
ล้งให้
งัวจอยก็สิถือกูกันแล้ว
ครับผม
ถือกว่างัวอ้วน
เอามาขุนออก ขุนกับว่าเราโดนกันเลี้ยงขึ้นได้นะนี่ก็ได้ครับผม
เออ จ้ะ
อืม
ข้าวเดียวอยู่ดอก
ครับ พ่อเพิ่งมาได้เดือนสองเดือนนี่นึงเนี่ย
เอาพ่ออันมันมายืนอยู่ตรงนี้เห็นนู่นเนี่ยพ่อบอกอันพี่น้องเขาแน่ว่าพ่ออยู่บ้านหยัง
อืมเออพ่ออยู่ บ้านกุดเพิง ตำบลกุดเพิงอำเภอสุวรรณคูหา
จัง
จังหวัดหนองบัวลำภู
เมลี่มาอีหลีบ่
เมลี่มาแท้ครับผมเออ
<laughs> บ่ตัวเนาะพ่อเนาะ
ครับผมบ่ตัวบ่ตัว
บ่ได้โอนเงินมาจำพร้อมเนาะ
ครับผม ชั่วชั่วชั่วครับผม
<laughs> ชัวชัวเนาะ
ครับชั่วอีหลีครับ
จ้า จ้าขอบคุณค่ะ นี่แหล้วพี่น้องคันตัวใดว่ากินหญ้าเป็นกินเฟืองเป็นมาหอดก็กินบักอย่างใหญ่คันตัวใดว่ากินบ่เป็นก็คือกินบ่เป็นเด้ คันตัวใดว่าตัวน้อยก็คือตัวน้อย ไป วันนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า